อ่าสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับวันนี้จะมาให้ความรู้นะครับที่ผมคิดว่าสำคัญต่อชีวิตของ ทุกๆท่านมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันก็สำคัญต่อชีวิตผมเหมือนกันนะผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับก็คือเป็นสามอาหารนะครับที่จะทำให้ท่านตายไวโดยไม่รู้ตัวผมใช้คำนี้เลยนะครับโอเคก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับสามอาหารที่ผมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้ต้องบอกเลยว่า มันน่ากลัวเพราะว่าเราได้รับข้อมูลข่าวสารมาว่าเออมันน่าจะดีต่อสุขภาพมันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่น่ากลัวเนาะเพราะว่า มันก็ไม่เคยมีใครมาห้ามหรือว่ามาแบบเออห้ามโฆษณาเช่นแบบเหล้าเบียร์บุหรี่อย่างเงี้ยเขาห้ามว่ามันไม่ดีใช่ไหมเราก็รู้แต่ว่าไอ้สามอาหารที่ผมจะมาพูดเนี่ยโฆษณากันกระจายนะครับแล้วก็ ขายดีด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะดูดีเหมือนจะดูมีสุขภาพแบบเนี้ยอันตรายไม่รู้ตัวสำหรับผมแล้วกันเนาะสำหรับผมแล้วกันก็ถ้าใครอยากจะทานก็แล้วแต่ท่านนะแต่ผมไม่ทานนะครับข้อแรกก็คือเขาเรียก vegetarian meat นะครับหรือก็คือพวกเนื้อเทียมต่างๆเนื้อเทียมเนื้อสัตว์เทียมหมูเทียมเนาะคือสำหรับสายเวแกนนะครับหรือว่า plant based เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับแต่ผมแนะนำว่างี้ฮะถ้าท่านรักที่จะทานเวแกนและที่จะทาน plant based แล้วเนี่ยผมแนะนำเป็น whole food ครับ whole food plant based ก็คือมาจากธรรมชาตินะครับไม่ใช่ไม่ใช่พวกอาหารที่แบบผ่าน process ต่างๆอาหารต่างๆที่ผ่าน process เนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าเขาทำอะไรมาบ้างเขาใส่สารเคมีอะไรมาบ้างเขาใส่สารกันบูดอะไรมาบ้างใส่ผงชูรสหรือเปล่านะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในโรงงานหมดอะท่านมองอะไรไม่เห็นเลยแต่ว่าตอนโฆษณาออกมาแล้วโอ้สุขภาพดี สุดยอดอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าเราจะกินอะไรแต่ถ้าเกิดเรากิน whole food หรือกินอาหารที่มาจากธรรมชาติเนี่ยผมว่าจะดีมากๆเลยโดยเฉพาะสายเวแกนกับ plant based เพราะนั้นโดยส่วนตัวนะครับพวกเนื้อเทียมนู่นนี่เทียมอ่ะถ้าท่านรักจะทานเรื่องของอ่า พืชผักเป็นสายเวแกนแล้วก็ก็เต็มที่ครับ whole whole food ไปเลยไม่ไม่จำเป็นต้องมาทานของเทียมอะไรแบบนี้เนาะอันนี้ผมส่วนตัวผมก็แนะนำแล้วกันเพราะว่า มันจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพในระยะยาวนั่นเองพวก processed food นะครับอันที่สองนะครับอันนี้ก็ โฆษณากันกระจายเลยนะครับเอาว่าผมไม่ทานแล้วกันนั่นก็คือกลุ่มพวกโปรตีนบาร์นะครับคือโปรตีนแท่งต่างๆเนี่ยนะครับโดยมันสำหรับผมนะมันแย่ยิ่งกว่าผงชงอีก <laughs> คือโปรตีนบาร์เนี่ยนะครับมันก็มีส่วนผสมต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยสารทดแทนความหวานบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วมันก็กระตุ้นอินซูลิน แล้วบางทีก็ผสมพวกแบบ ความหวานของพวก corn fructose นะครับ fructose corn syrup แบบนี้ก็ค่อนข้างอันตรายเหมือนกันนะครับหวานเยอะเลยนะครับ ส่วนผงชงต่างๆอันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำอยู่แล้วเนาะโดยส่วนตัวก็ ใครอยากทานก็ทานนะฮะ <laughs> ก็เงินของท่านนะฮะผมก็อยากทานอาหารธรรมชาติมากกว่ามันจะได้สุขภาพดีเพราะว่าอย่างโปรตีนที่เราได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ไข่นะครับมันก็ได้ง่ายๆแล้วก็ราคาถูกกว่าตั้งเยอะแล้วก็มาจากธรรมชาติ ก็ถ้ามีเวลาดูแลตัวเองก็ดีกว่าไปนั่งทานผงอะไรแปลกๆที่ไม่รู้ว่าในอนาคตมันจะมีปัญหาอะไรกับร่างกายเราหรือเปล่าเนาะก็ลองดูนะครับอันที่สามครับอันนี้ก็ทานกันเยอะเลยนะคนไทยนะครับอันนี้ไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับก็นั่นก็คือเรื่องของกาแฟ ทรี in วัน นะครับหรือว่ากาแฟผสมนู่นผสมนี่นะครับก็มีเพื่อนผมก็ถามมานะครับคุณพ่อเพื่อนก็ทานเป็นประจำนะครับก็เบาหวานขึ้นกระฉูดเลยนะครับก็ผสมเห็ดบ้างผสมโสมบ้างผสมนู่นผสมนี่บ้างหวานอร่อยคือเขาผสมมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยซึ่งพวกนี้เนี่ยถ้ามาจากธรรมชาติมันก็จะดีเนาะแต่ว่าพอบดมาเป็นผงผสมแล้วเนี่ยความสามารถต่างๆมันลดลงไปเยอะแล้วครับแล้วคราวนี้พอในกาแฟ ทรี in วัน เนี่ยสารทดแทนความหวานเอ่ยน้ำตาลเอ่ยอะไรเอ่ยครีมเทียมเอ่ยกาแฟเนี่ยผมแนะนำให้ทานนะฮะแต่เป็นกาแฟดำนะครับวันหนึ่งสักสองแก้วเนี่ยโอเคเลยผมทาน สองถึงสาม แก้วหลังบ่ายสามผมทานแบบ decaf ก็คือไม่มีคาเฟอีนก็จะทำให้เรานอนหลับได้ดีอย่างนี้ผมแนะนำแต่ถ้าท่านใส่น้ำตาลใส่ครีมเทียมกิน ทรี in วัน ผสมนู่นนี่นั่นโน่นเยอะแยะมันคือ processed food นะฮะผมก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับก็เงินใครเงินมันสุขภาพใครสุขภาพมันห้ามกันไม่ได้เนาะก็แล้วแต่ลองเอาไปคิดตรึกตรองดูแล้วกันแล้วแต่นะครับว่าท่านจะชอบหรือเปล่านะครับโอเคครับก็อย่าลืมแชร์ให้คนที่ท่านรักเหมือนเดิมนะครับครับสำหรับท่านที่ถามมาสำหรับเกี่ยวกับคลาสเรียนต่างๆตอนนี้ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับท่านสามารถแอดไปที่ ไลน์ at Doctor Top Store หรือพิมพ์สนใจนะครับเพื่อรับราคาพิเศษหรือว่ารายละเอียดได้นะครับอย่าลืมครับเราเป็นค่าเฉลี่ยของคนห้าคนรอบตัวเราถ้าห้าคนรอบตัวท่าน มีสุขภาพดีท่านก็สุขภาพดีมาลุยไปด้วยกันครับสวัสดีครับบ๊ายบาย